ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม พี่ๆ น้องๆ นะครับ ก็หลังจากที่ไปเอาหน่อไม้มานะครับ ก็ตอนนี้ก็สาวเขียวก็กับแม่นะครับ เพิ่นก็ทำการปอกนะครับ มื้อนี้จะเฮ็ดหยังเนาะ
เฮ็ดหน่อไม้ส้มจ้า สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีพี่ๆ น้องๆ ทุกคนครับ การปอกก็ง่ายครับ ถ้าผ่าไว้ก็ ตัวนี้หน่อไม้ลวกปอกง่ายครับ ทางบนก็หนูโอปอสวัสดีจ้าแล้ว มาสวัสดีใกล้ๆ มาใกล้ๆ มา มาเร็วๆ สวัสดีก่อน ป๊าด มื้อนี้คือสีชมพูเบิดเลยเนาะ ครับผม ก็จะได้ผ่าแตงกินแล้วครับพี่น้องบัดนี้ ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ผ่าแตงดิ
จ้า
มา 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 กินแตงเด้อพี่น้องเด้อ กินแตงนะครับเด้อพี่น้องครับผม โอ้ ครับผม แตงครับผม แซ่บๆ ครับ เป็นเตียงนะครับ เตียงสำหรับนั่งนอนเล่นนะครับ พักผ่อน แคร่ของโอปอ ครับ แซ่บๆ ครับพี่น้องครับ
หวาน
ในซ้ำนี่ครับ ประมาณ 20 บาทครับพี่น้องครับ
สามหน่วย 50 สามหน่วย 50 จ้า
แม่นแล้ว สามหน่วย 50 ก็ถ้าเป็นหน่วยเดียวก็ 20 บาทนะครับพี่น้อง แซ่บๆ ครับ
ที่ลำอ้อย
ฮะ
ลำอ้อย
อันใดแก่ก็บ่เอาครับ ส่วนมากก็ตัวยาวๆ จะบ่เอานะครับ ทำหน่อไม้ส้มนะครับ
หน่อไม้ส้ม หน่อไม้เปรี้ยว หน่อไม้ดอง
เรียบร้อย โอ้ ซอยงานดีแท้ มาตรฐาน
อันนี้ออกไปฝานใส่หมู
มาตรฐาน มาตรฐานไทยไทย โอ้โห
อันนั้นมาล้างไหม สิฝานลงนี่
ล้างได้
นี่ล่ะ ฝานใส่นี่
สับไปเรื่อยๆ ครับ เป็นกะละมัง โอปอก็ยิ้มอย่างเดียว <laughs> แผนกยิ้มครับ บ่ทันได้ใส่ดอกต้องแช่ไว้2 มื้อ
สาม
สองแช่2 คืนเท่านั้น
แช่2 คืนวันนี้กระปุกยังไม่ทำงานนะครับ
เอาออกไปเลย ทิ้งลงไปเลย
เวลาก็เอามีดมาสับตัว
หนูสับบ่เป็น
กองเชียร์ไว้
เป็นกองเชียร์ก็ได้
ตัดมื้อนี้ได้บ่เพราะว่านี่แม่
มันจะบาดมือ
แม่ตัดหม่องใดอันนี้บ่เขา
เดี๋ยวแม่จะตัดดอกแม่จะตัดดอก
ตัดหม่องใดแม่เดี๋ยวมันกินหม่องนี้บ่
มันต้องเบิ่งไปนำฝานไปพร้อม แม่ต้องหยิกเบิ่งหน่อยนึงอันไหนมันเอาได้บ่ได้
นี่อันนี้แข็งอยากเบิ่งหยิกเบิ่ง แม่ตัดอย่างเดียวจ้า เอาว่าเอาแข็งอยู่โอ้ยแข็งอยู่แล้ว
ฝานมาโดนแล้วก็ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง ค่ำแล้ว เป่าเฮ็ดทางยานยุ่งมาก
เต็มกะละมังแล้วครับ บ่ทันได้อาบน้ำอยู่ครับ ท่านอยากเฮ็ดซอยเพิ่นอยู่ แต่ว่าก็เพื่อความสะอาดในการเฮ็ดครับก็ ให้เพิ่นเฮ็ดสองคนล่ะครับ
เต็มกะละมังอยู่ดอก
ครับน่าจะเต็มกะละมังแล้วครับพี่น้อง ครับตอนนี้ก็ใส่
ใส่ไว้แค่นี้พอ
เกลือนี่ปริมาณเท่าไหร่นี่
บ่หลาย
ก็จะใส่สองเทื่อครับพี่น้องครับรอบแรกนี่ก็คือใส่แล้วก็แช่น้ำไว้
อันนี้ ใส่แช่น้ำให้น้ำขมมันออก
อ๋อ
ก็จะแช่อยู่2 คืน จะใส่น้ำให้ท่วมเลย ลองใหม่
ท่วมบ่
ท่วม เอามาอีก
คือเป็นฟอง
ฟองน้ำหน่อไม้นี่แหละ
บ่แม่นฟองแฟบ
บ่ละ
พอบ่
เทมา เทลง
ฟองแฟบต้องเอาออก
โอ้ย ฟองน้ำหน่อไม้ นี่แหละน้ำ
ฟองหน่อไม้ครับ
เนี่ย นี่แหละน้ำ
เอาให้ท่วมเด้อพี่น้อง ถ้าตัวที่บ่จม ตัวที่บ่จมนี่จะดำแม่นบ่
แม่น
กะบ่ดำอะครับ สีมันจะบ่ขาวนะครับพี่น้องครับ
บ่ขาว
สีจะบ่คือหมู่
เทเลย
พอบ่นี่
พอแล้ว
แล้ว
บ่เอาหยังปิดบัดนี้ กะละมังอีกใบหนึ่ง
กะละมังตัวนี้ครอบเลย
ครับ ก็เฮ็ดแต่ละเทื่อก็ โอ้ นะครับ เคลียร์พื้นที่คักอยู่ ครับพี่น้องครับ
ก็สิปิดไว้แบบนี้
ปิดไว้จักมื้อก่อน
สองมื้อ
เอาไว้ใส่บัดนี้
เลื่อนมาเลื่อนมานี่
ครับผม ครับ เดี๋ยวค่อยมาพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ อีก 2 มื้อครับ 2 คืน ครับ ผ่านไปหนึ่งคืนเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ เอา มานี่ก็สาวเขียวเพิ่นจะเฮ็ดหยังเกาะ
ก็สิเปลี่ยนน้ำจ้ะ
เปลี่ยนน้ำครับผม ก็ผ่านไปหนึ่งคืนก็สีสวยครับ ถือว่าโอเค มื้อนี้ก็จะแช่ไว้อีกหนึ่งคืนครับ
ก็จะเปลี่ยนน้ำออก
ครับ เปลี่ยนน้ำ ส้มหน่อไม้ หน่อไม้ส้ม เปลี่ยนน้ำครับผม แช่ไปอีกหนึ่งคืนครับ บางคนเพิ่นก็แช่ 3 มื้อครับ แต่เพิ่นสิเปลี่ยนน้ำทุกมื้อ
เปลี่ยนน้ำทุกเช้า
ทุกเช้า ใส่เกลืออีกบ่เนี่ย
บ่ บ่ใส่
อ๋อ บ่ใส่ เปลี่ยนแต่น้ำ
ถ้าเฮาแช่แบบนี้มันก็จะเป็นเร็ว ได้กินเร็ว
เธอจึงเข้าไปจับศิลาเพื่อจะไม่ให้ถูกวาร์ปไป แต่ว่ามันก็ไม่ได้ผล ซีบิวถูกปีกา
เป็นหยังหนู
ล้างถ้วยจ้ะ
โอ้ ล้างถ้วยครับ โอ้ โอปอคือล้างถ้วยก็เป็นเด้อพี่น้องเด้อ
มันไม่ได้ช่วยทำให้เด็กได้เรียนรู้
ได้เวียกได้งานแล้วครับ อยู่ ป.2 ก็ซอยพ่อซอยแม่ได้อยู่
ที่ตอนนี้กำลังจะนำศิลาไปไว้ที่เดิม จากนั้นในการนำศิลากลับไปไว้ที่เดิม ว่าแล้วทั้งสามคนก็ช่วยกันปรุงคาถาไฟ จนสามารถทำให้ลูกไฟลอยขึ้นมาได้ แต่ว่าลูกไฟมันกลับขยายตัวใหญ่ขึ้นกว่าที่คิด เพราะ
ก็รออีกหนึ่งมื้อครับ หนึ่งคืน อีกหนึ่งคืนครับ
หลังจากครบ 2 คืนแล้วก็สิมาเปิดเบิ่งเนาะจ้ะ เราก็สิมาซาวออกจากน้ำ มาคั้น แล้วก็สิใส่เกลือ แล้วก็สิใส่กระปุกไว้
ครับผม ก็ติดตามรับชมครับพี่น้องครับ
จ้ะ
ก็เปิดเบิ่งเลยครับ สองมื้อ โอ้โห นี่ครับพี่น้อง
ขึ้นแล้ว
ครับนี่ครับ 2 คืนเด้อพี่น้องเด้อนี่ เต็มกะละมังครับ ขาวนะครับพี่น้อง
อันนี้เฮาแช่น้ำขมมันออกแล้วเนาะ
ครับผม
2 คืนแล้ว
ซาวออกเลยครับบัดนี้ ครับ ซาวออกให้เบิดแล้วครับ แล้วก็เอาคั้นใส่เกลือใหม่ครับ
อันนี้ก็สิใส่เกลือเด้อจ้ะ ใส่เกลือแล้วก็จะคั้นให้อ่อน
เติมน้ำบ่
เติมน้ำ
หลายบ่
เติมลงไปเลย สูตรนี้บ่ดำเด้อพี่น้อง บ่ดำแล้วก็บ่เสียจ้ะ กินได้รอบปี นี่เด้ บ่ซิมเด้
เฮ็ดแล้วต้องซิมเบิ่งบ่ครับน่ะ
ใส่เกลือไปนำ คั้นไปพร้อม ซิมไปพร้อม เอาพอดีจ้ะ พอดีแซ่บๆ ของไผของมันนี่ล่ะ ต้องซิมเบิ่งนำพร้อม
ซิมเบิ่งดูมันจั่งใด ส้มบ่ เป็นจั่งใด รสชาติเป็นจั่งใดล่ะ
จางอยู่ ใส่เกลืออีกก่อน ครับ ออกจางๆ อยู่ บ่มีมาตรฐานตายตัวเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าแล้วแต่ปริมาณของหน่อไม้ บ่มีสูตรตายตัว
ลองเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้องครับ ลองเฮ็ดเบิ่งก็ซิมเบิ่ง เจ้าของมักก็เอานั่นละ
สามมื้อสี่มื้อก็กินได้แล้วพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักแบบกินใหม่ๆ เนาะ สามมื้อสี่มื้อก็ต้มซุปได้แล้ว แกงได้แล้ว
ครับพี่น้องครับ ได้น่าจะพอดีแล้วครับ คิดว่า 12 กระปุก เฮ็ดไปเรื่อยๆ ครับ กระปุกหนึ่งก็หนักอยู่ดอกผมว่า ครับ กระปุกหนึ่งอะ โอ้ 8 ขีดพุ้นเด้อพี่น้องเด้อ เกือบโลครับพี่น้อง กระปุกเดียวนี่ อันนี้ก็บ่หลายดอกครับ บ่ถึงขีดนะครับ กระปุกนี่ก็ประมาณครึ่งขีด ก็เนื้อนี่ประมาณ 7 ขีดครึ่งครับเนี่ย แต่ละกระปุก พู้น 8 กว่าครับพี่น้อง ได้หลายกว่าขวดเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ขวดได้หน่อยครับ ผ่านไป 6 กระปุกครับ ผมว่าน่าจะพอดีแล้วครับ สำหรับกระปุกกับหน่อไม้พอดีแล้วครับ ปุกหนึ่งก็หลายอยู่ครับ เกือบโลนะครับ 7 ขีดครึ่งครับ ก็เติมน้ำไปหน่อยเดียวครับ บ่ได้ใส่น้ำหลายเด้อพี่น้องเด้อ ครับ จะเบิดแล้วครับพี่น้องครับ น่าจะได้สัก 11 กระปุกครับ ได้อยู่ 11 กระปุก เสร็จจักหน่อย พอดีครับ 11 กระปุกครับผม เป๊ะเลย ใส่น้ำอีก เบิดพอดีครับพี่น้องครับ เรียบร้อยครับ มื้อนี้ก็ได้ทั้งเบิดก็ 11 กระปุกนะครับพี่น้องครับ แต่ละกระปุกก็ประมาณ 8 ขีดนะครับพี่น้อง มา ถือโชว์ผลงานนะครับ <laughs> นี่ครับพี่น้องครับ ก็หน่อไม้ส้มนะครับ เฮ็ดไว้ถ้ากินแล้วครับพี่น้องครับ ก็กินได้โดน บ่ดำ แล้วกระปุกหนึ่งก็แกงหนึ่งพอดีแล้วครับพี่น้อง กินได้หลายๆ คนเลยครับ ครับ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ก็ขอให้พี่ๆ น้องๆ อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวยๆ ครับผม งามๆ แซ่บๆ